เชิญเปิดได้เลยค่ะ มา เดี๋ยวฉัน อุ้ยขอโทษ มาแล้ว อืม พี่พี่เขาบัง โอ๊ยพี่บังหนูอ่ะ ขอขอเล่น สนุกที่สุดเลย สนุกที่สุดเลยสนุกอ่ะ เอามาทำไมเนี่ยเด็กเอามาอย่าเอาเด็กมา โอเค ให้เจดูไปเอาค่ะ ไป ลืมที่ ค่ะ นิชานั่งกับพี่พี่ปิงนั่งกับ อ๋อ อย่าทำตัวเป็นเด็กนะ เพชรได้ได้เอา อืม ปะ เหนื่อยมากเลย ไปเที่ยวกับไอดอล ไหนนิชามาเร็วๆโอ้ยทับ โอ้ย นิชาโอ้ย ไอจะนั่งสีเหลืองเขาชอบ อะไรสีชอบสีเหลือง วิ่งไปเอ้ากระต่ายมีแล้ว สนุกที่สุดเลย สนุกจังเลยสนุกจังเลยสนุกจังเลย โอ้โห พี่ตุ๊กตาเนาะ หนูไป หนูคิดให้ มาไปไปนั่งบนนั้นจะ ฉลามมา เราเขา เราเขา แค่ โนอา นี่กูใส่เสื้อรถไฟ ไป ลืมใคร พี่แคนดี้ โอ๊ย ว่าแล้วลืมพี่แล้วว่าแล้วต้องลืม เหยียบกันหน่อย ไม่ไม่ค่ะลูก